แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวจังหวัดแพร่ร่วมกับสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม สำนักจัดการบริหารทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม สาขาแพร่ พร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาหมอกควันในพื้นที่จังหวัดแพร่ กำหนดห้ามเผา หนึ่ง กุมภาพันธ์ จนถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ โดยในวันนี้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกานายชาตรีบุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์เตรียมความพร้อมแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดแพร่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชิชนกสุขมงคล ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม กล่าวต้อนรับและรายงาน และสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม นายสงครามขาวสะอาด ผู้อำนวยการสำนักจัดการป่าไม้ที่ สามพลเอกธำรงศักดิ์บุญทัศน์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงในจังหวัดแพร่หรือกอรมน พันเอกทวัฒน์อยู่กอง ผู้บังคับการทหารม้าที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง นายปรีชาโตมี ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแพร่ นายสายันกาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่นายโชคชัยพนมขวัญ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ นำเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าร่วมโครงการ เพื่อเร่งรัดการประชาสัมพันธ์เชิงรุก รณรงค์เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้ความรู้พร้อมกับสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทางวิชาการที่ถูกต้องลดจุดความร้อนหรือฮอตสปอต ควบคุมป้องกันการเกิดไฟป่าในพื้นที่ และลดมลพิษจากหมอกควันไฟป่า ซึ่งทางจังหวัดแพร่ได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนในปีนี้ เป็นช่วงวิกฤตหมอกควัน และกำหนดให้ทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านในท้องที่จังหวัดแพร่ เป็นเขตควบคุมไฟป่าและการเผาในที่โล่งโดยกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วยการรับมอบอุปกรณ์ดับไฟป่า ซึ่งก็คือเครื่องเป่าลมจำนวน สิบ เครื่องค่ะ เพื่อที่จะสนับสนุนการปฏิบัติงานดับไฟป่าให้มีประสิทธิภาพ จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ การมอบเสบียง อาหารแห้ง น้ำดื่มให้ตัวแทนหน่วยผู้ปฏิบัติงานควบคุมไฟป่าจำนวน สิบ ชุด พร้อมมอบเงินสนับสนุนแก่เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และเครือข่ายราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าจำนวน สามสิบแปด หมู่บ้าน หมู่บ้านละ ห้าหมื่น บาท และปล่อยขบวนรถเพื่อเป็นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ตระหนักถึงการเตรียมความพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน และมีการจัดนิทรรศการเพื่อให้ความรู้เรื่องไฟป่า แจกเอกสารสื่อประชาสัมพันธ์ไฟป่าค่ะ ซึ่งนายชาตรีบุญมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่บอกว่า จังหวัดแพร่ในปีนี้ต้องการลดการเกิดไฟไหม้ป่าลงค่ะ เพื่อลดปริมาณฝุ่นและจุดความร้อน หากเกิดจุดความร้อนที่ไหน ชุดเคลื่อนที่เร็วต้องรีบเข้าไปพื้นที่เพื่อระงับเหตุ ไม่ให้ขยายวงกว้างได้ก็จะสามารถควบคุมได้เร็ว หากพบหรือว่าสืบทราบว่ามีการลักลอบเผา ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดอย่างจริงจังค่ะ
สอง
สอง
หนึ่ง พวกเราชาวแพร่รวมพลัง เพื่อลดหมอกควันและไฟป่า เฮ้ เฮ้
ขอเสียงหน่อยค่ะ เฮ
เฮ้
้
ครับเป็นการรวมพลังของพี่น้องชาว ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีมอบเครื่องเป่าลมนะครับ จริงๆแล้วมีทั้งหมดสิบเครื่องนะครับ แต่วันนี้ได้นำมามอบ ด้านบนเวทีนี้ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามโดยผ่านท่านประธานในพิธีนะครับและใน ค้างไว้นิดนึงนะครับค้างไว้นิดนึงครับ
ค่ะเหลืออีกหนึ่งกล่องนะคะขอเชิญผู้แทนจากอบจแพร่ค่ะเชิญค่ะสักครู่ค่ะ ค่ะพร้อมแล้วนะคะเชิญค่ะ
นะครับลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบเงินอุดหนุนให้กับตัว อันนี้จะเป็นเงินอุดหนุนนะคะในการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาไฟป่าศูนย์ศึกษาการพัฒนาการอนุรักษ์ต้นน้ำลุ่มน้ำยมค่ะประกอบด้วยเครือข่ายบ้านห้วยขึมค่ะหมู่ที่สามประธานก่อนนะคะที่รับมอบไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะและเครือข่ายชุดที่สามค่ะเป็นเครือข่ายจาก
หน้าเวทีนี้ให้ขบวนรถนะครับได้ได้ผ่านไปเพื่อออกรณรงค์นะครับ เมื่อท่านถ่ายเรียบร้อยนะครับส่งสัญญาณพิธีปล่อยกำลังพลเพื่อออกประชาสัมพันธ์ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ปรบมือให้กับขบวนรถยนต์ประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจนะคะให้กับทีมงานทุกคนในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ กำลังพลนะคะที่ผ่านไปนะคะก็จะ
ด้วยนะครับ หน่วยงานที่มาร่วมในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของทสนะครับยังมีของอบจนะครับของปภ นะครับมพันสิบสองนะครับ การวันงดเผาหนึ่งวันนะครับเพื่อเป็นการที่จะ นะครับได้ เหมือนกันนะครับว่า มีเทศบาลด้วยนะครับรถของเทศบาลนะครับรถงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองที่ไปขอเชิญ เยี่ยมนะครับสมาชิกเครือข่ายอขอขอบคุณหน่วยพยาบาลของโรงพยาบาล แพร่นะครับที่ ส่งมาส่ง ครับท่านชาตรีบุญมากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับท่านก็ ช่วยอยู่ที่จังหวัดแพร่ การที่ท่านมาได้ดำรงตำแหน่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ในครั้งนี้ก็ได้รับการประสานความร่วมมือให้ดำเนินการในส่วนกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับจนสำเร็จลุล่วงแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่จังหวัดแพร่ด้วยดีนะครับท่านก็เป็นโอกาส